สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง YouTube ของ Sayrung อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่ในมือของ Sayrung นี่มีใครแยกออกไหมเอ่ยว่านี่คืออะไร นี่คืออะไร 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 ยุ่งเยงยุ่งเยงยุ่งเยง นี่คืออะไรคะ นี่คือผลงานมายงชิดของมายงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ค่ะ ที่ดงละครนครนายกค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ที่นิ้วโป้ง Sayrung นี่คือไข่ค่ะ ไข่เบอร์สามค่ะ นี่คือไข่ไก่เบอร์สาม ส่วนที่อยู่ทางด้านนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ ดิ้ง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 ตรงนี้ คือมายงชิดจากสวนของ Sayrung ค่ะ มายงชิดรุ่นแรก นะคะ เป็นไงคะ ลูกเท่าไข่ไก่ค่ะคุณค่ะ ลูกเท่าไข่ไก่ค่ะ เท่ากันเป๊ะค่ะ ลูกเท่าไข่ไก่เบอร์สามค่ะคุณค่ะ แต่ว่า น่าเสียดายมากค่ะ น่าเสียดายอะไรรู้ไหม เดี๋ยว Sayrung ขอวางไข่ก่อน เดี๋ยวไข่แตกค่ะ สักครู่นะคะ น่าเสียดายค่ะเนี่ย Sayrung อยากจะร้องไห้ Sayrung ไปไม่ทันน่ะ แมลงวันทองมันเล่นงานน่ะ Sayrung ตอนแรกคือ Sayrung แพลนไว้ว่าจะไปสวน อ่า วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาที่ Sayrung ไปถูกไหม Sayrung แพลนไว้อย่างนั้น เพราะอะไร เพราะว่าก่อนปีใหม่อ่ะ Sayrung ไปวันที่ยี่สิบสี่แล้ว ปรากฏว่ามายงชิดอ่ะเขายังไม่ติดลูกเยอะ ทีนี้ทีนี้ที่ไหนได้ คือ Sayrung ไม่ได้ปีนไปดูข้างบนอ่ะ ไม่ได้ปีนต้นไปดูว่ามันมีตรงไหนติดลูกบ้าง แต่ปรากฏว่าไอ้ที่มันอยู่บนที่สูงอะค่ะ รุ่นแรกอะมันติดลูกเยอะมาก แล้ววันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดที่ Sayrung ไปมาค่ะ มันก็สุกค่ะ มันก็สุกแต่มันไม่ทันไงคะ เพราะ Sayrung ไปห่อไม่ทันค่ะ นี่คือข้อเสียของการไม่ได้ห่อมายงชิดค่ะ นี่เลยแมลงวันทองเล่นงานค่ะ พอแมลงวันทองเล่นงานปุ๊บ หนอนชอน ตูดแตก เน่าค่ะ เละหมดเลย ลูกต้องใหญ่ แล้วรสชาติไม่ธรรมดานะคะ นี่ Sayrung ต้อง ต้องจัดการเอาพื้นที่ที่แมลงวันทองมันเล่นงานเน่าเนี่ยทิ้งไป เนี่ยค่ะ ต้องทำแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็กินเนื้อส่วนที่ยังดีอยู่ เพราะอะไร เพราะว่ามันอร่อยมาก มายงที่ที่สวน Sayrung อะค่ะ Sayrung แบบบอกได้เลยว่าอร่อยมาก ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วปีสองห้าหกสาม ช่วงประมาณมีนาเมษา น้องชาย Sayrung ค่ะ กลับบ้าน แล้วไปซื้อมะยงชิดจากบุรีรัมย์มาฝาก Sayrung เขาบอกว่าอยู่แถวไหนเนาะของบุรีรัมย์อ่ะ เขาซื้อมาฝาก รสชาตินี่คนละเรื่องเลยค่ะ รสชาติคนละเรื่อง มะยงชิดต้นตอ มะยงชิดพืช พืชเกษตร ที่เป็นพืชพื้นถิ่นมันต้องนครนายกค่ะ เนี่ย แล้วมันต้องรสชาติอย่างนี้เลย บอกเลยว่ารสชาติดีมากนะคะ ดีมากดีมาก แล้วผลผลิตของ Sayrung ที่จะดีค่ะ เพราะ Sayrung ไปห่อไว้แล้ว ผลผลิตเกรด เอ ของ Sayrung ที่จะออกสู่ตลาดน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ รับรองว่าลูกใหญ่ไซส์นี้แล้วอร่อยมาก ใครสนใจสั่งจองมะยงชิดของ Sayrung นะคะ มะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมี ทุกคนก็จะเห็นว่า Sayrung ทำอะไรไปให้บำรุงมะยงชิดบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจสั่งจองมะยงชิดของ Sayrung โทรจองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ มะยงชิดลูกเท่าไข่ไก่เบอร์สามของ Sayrung ปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ จะได้ผลผลิตเป็นเรื่องเป็นราวประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยว Sayrung จะลงคลิปให้ดูนะคะ ใครสนใจสั่งจองโทรจองล่วงหน้าไว้เลยค่ะ ว่าจะเอากี่โลกี่โลกี่โลนะคะ ซึ่งเบื้องต้นการกำหนดราคานี่ Sayrung ต้องไปดูราคากลางของตลาดก่อน แล้วก็ดูไซส์ของเรา ถ้าไซส์ของเราเป็นไซส์ใหญ่ ก็จะยึดตามราคากลางของตลาด แต่ถ้าไซส์ของเราเป็นไซส์เล็กนิดนึง เราก็จะลดราคาลงมานะคะ เบื้องต้นเนี่ยยังไงถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ที่ Sayrung โฆษณาสรรพคุณว่ามันอร่อยล้ำเหลือเนี่ย จะต้องปาดตูดเอาที่เน่าทิ้งแล้วก็กินส่วนที่เหลือให้ได้เนี่ยนะคะ ต้องลองค่ะ โทรติดต่อ Sayrung ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด นะคะ อย่าลืมอุดหนุนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมี แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ